งั้นแลกกันผมให้ป้าฟังเพลงผมละป้าต้องเอาเพลงมาแลกให้ผมฟังถ้าจะแนะนำให้ผมฟังเพลงหนึ่งให้ผมไปฟังเพลงอะไร
นี่ค่ะ
เพลงอะไรคะ
คนร้องชื่ออนัทค่ะ
คนร้องชื่ออนัท
ค่ะ
อ๋อรู้จักทรงอย่างแบดไหม
รู้จักค่ะ
เฮ้ย ชอบฟังไหม
ไม่
รายการนี้นะครับจะเป็นรายการแลกเพลงกันฟังอีกรูปแบบหนึ่งโดยที่ผมเนี่ยจะมาร้องเพลงให้กับคน3เจนหรือว่า3ประเภทเนี่ยให้ฟังแล้วก็ถามเรื่องประสบการณ์ร่วมแล้วก็มาแลกเพลงกับผมฟังก็เดี๋ยวให้เขาเนี่ยแนะนำเพลงให้ผมกลับไปฟังด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยครับ
หนูชื่อเด็กหญิงนฤมลวิไลเลิศชื่อเล่นชื่อน้องพันธุ์ค่ะ
โอเคพัน
สวัสดีครับชื่อแพทริกนะครับผมตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยปี 4ครับผม ครับ
ป้าขายน้ำปั่นค่ะอยู่หน้าเซเว่นค่ะ
ชื่ออะไรจะไม่บอกเขาหน่อยเหรอ
อ๋อป้าอ๋อค่ะ
พันรู้จักพี่สงกรานต์ไหม
รู้จักค่ะ
เอ้ยจริงว่า เคยฟังเพลงพี่สงกรานต์ไหม
เคยค่ะ
เฮ้ยเพลงอะไร <laughs> ไม่เป็นไร
รู้จักครับดังหลายเพลงเลย
มีเทส แล้วก็มีเทส
ป้าเหรอป้าส่วนมากไม่ค่อยได้ฟังนะเพลงส่วนมากจะเป็นลูก
จะเป็นลูกฟังแล้วเคยได้ยินไหมว่าผมมีเพลงรู้ไหมว่าผมมีเพลงซิงเกิล
ใช่ รู้ รู้รู้ค่ะเออ รู้รู้รู้
โอเค
เคยดูตอนประกวดก็เคยดู
ใช่เชียร์เก่งพัทยะ ปกติพันธุ์มีเพลงที่ชอบฟังไหมคะ
นี่ค่ะ
เพลงอะไรคะ
คนร้องชื่ออนัทค่ะ
คนร้องชื่ออนัท
ค่ะ
อ๋อรู้จักทรงอย่างแบดไหม
รู้จักค่ะ
เฮ้ย ชอบฟังไหม
ไม่
ถ้าตอนนี้ฟังก็คงด้วยเพลงที่มันในตลาดนี้ส่วนมากมันก็เป็นป๊อปก็คงฟังป๊อปร็อกแบบว่าบางทีอาจจะมีฟังสบายๆแบบเขียนไขอะไรอย่างนี้บ้างครับจริงๆอ่ะถ้าผมฟังผมจะไปแบบว่ายุคเมื่อก่อนเลยแบบฟังวง Queen
เฮ้ย
อะไรอย่างนี้
ทำไมถึงฟังเพลงเก่าขนาดนั้นนะ
อัลบั้มพ่อกับแม่ในรถ
อ๋อจริงป่ะแล้วเราก็หมายถึงว่าเรารีมายเหรอเลยชอบฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับรู้สึกว่ามันมีความขลังในความเก่าของมัน
ชอบจะชอบเพลงของพวกบ่าววีพวก
อ๋อไปทางใต้
พิทักษ์อะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อไปทางใต้ไปทางใต้วันนี้ป้าเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ที่ฟังเพลงผมเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วปกติเป็นคนเล่นดนตรีอยู่แล้วป่ะ
เล่นครับผมเล่น
แสดงว่าน่าจะเคยเล่นเพลงเรามาบ้าง
เคยเล่นครับ
โอเคโอเคโอเคถือว่าวันนี้เราเป็นตัวแทนของคนที่เล่นดนตรีเป็นหนึ่ง category ของมนุษย์ที่ฟังเพลงเรา
ครับ
เดี๋ยวน้องพันธุ์เป็นตัวแทนของวัยรุ่น
ค่ะ
ฟันน้ำนมเนี่ยโอเค
ถ้าพี่ส่งร้องเพราะชอบตบมือให้หน่อยตอนท้ายนะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ตบมือให้หน่อย ถึงจะไม่ชอบก็ตบมือให้หน่อย
ถูกแล้วความรักมันกินไม่ได้ อย่างที่ใครบอกไว้ชีวิตจริงๆแค่รักคงไม่พอ ถูกแล้ว ที่คิดจะไปเริ่มใหม่ มีแค่เพียงหนึ่งใจแต่ฉันไม่มีสิ่งที่เธอต้องการ หากเธอตีราคาความรักของสองเรา ต้องมีค่าเท่าไรเธอนั้นจึงจะพอ ที่จะไม่แพ้ให้ใครคนนั้นหมดหนทางที่จะทำให้เธอกลับมา มากกว่าความรักก็ชีวิตฉันจะเอาไหมหมดแล้วที่ให้ไป แต่เธอไม่ต้องการมากกว่าความรักจากเขาที่ให้เธอ คือสิ่งไหน ที่ทำให้เธอบอกว่ารักฉันกินไม่ได้อีกต่อไป
เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนไหม
เคยค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะใครเปิดให้ฟัง
เปิดเองค่ะ
เฮ้ยเปิดเองด้วยเหรอแล้ว search ถูกเหรอ search ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เคยฟังเคยผ่าน
อ๋อเคยผ่านหูมาบ้างแล้วเหรอ
ใช่ใช่เพราะลูกเขาเปิดอยู่ประจำนะ
อ๋อจริงไหมรู้สึกยังไงพอได้ฟังแล้วครับรู้สึกแบบเพราะไหมหนวกหูหรือเปล่า
รู้สึก ไม่ค่ะ เพราะมากเลยค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรลองเดาเฉยๆเดาเฉยๆว่าคิดว่าชื่อเพลงว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วถ้าสมมติว่าป้าต้องเป็นคนตั้งชื่อเพลงนี้คิดว่าเพลงนี้ต้องชื่อเพลงว่าอะไร
เพลงชื่อ
เดาเดาเดาคิดว่าชื่อเพลงอะไรดีวะ
เพลงอะไรดีเพลงปวดร้าวอะ
อ๋อชื่อเพลงปวดร้าวโอเคเราคงไม่ถามหรอกว่าเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่าเคยได้ยินอยู่แล้วแล้วก็ น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไร ครั้งแรกที่ได้ยินรู้สึกยังไง
จริงๆตอนนั้นรู้สึกว่าอารมณ์ที่พี่สื่อสารออกมาผ่านเพลงในตอนนั้นอ่ะมันดิ่งในระดับหนึ่งมันไม่ถึงขั้นแบบว่าดิ่งฮวบนะแต่ว่ามันเป็น ดิ่งที่แบบว่าเอ้ยมันไม่สมหวังอ่ะ
แล้วคิดว่าเพลงเมื่อกี้สื่อถึงอะไรความหมายของเพลงคืออะไร
ความรักค่ะ
คิดว่าเพลงนี้มีผลอะไรกับชีวิตเราไหม
มีผลต่อความรักค่ะ
เฮ้ย พี่ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยอะ เพลงนี้มันบอกว่าเป็นเพลงของความรักที่เกี่ยวกับฐานะถึงว่า ผู้ร้องอ่ะต้องการจะสื่อว่ามากกว่าความรักของฉันอ่ะก็คือชีวิตฉันละเธอจะเอาไหมที่ให้ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนี่แหละคือชีวิตฉันแล้วมากกว่าความรักที่เขาบอกเธอคืออะไรวะเธอถึงเดินมาบอกฉันแล้วมาเลิกกับฉันน่ะแล้วมาบอกฉันว่าความรักของฉันน่ะมันกินไม่ได้อีกต่อไป นี่ เคยมีประสบการณ์เหมือนในเพลงไหมคะ
ไม่เคย
มีไหมครับ
ไม่มี
อ๋อไม่มีความรักหวานชื่นมื่นดีตลอดเลย
<laughs> มีรักเดียวแล้วก็แต่งงานก็มีลูกจบค่ะ
มีครับจริงๆผมอินเพลงนี้ไปช่วงหนึ่งเลยนะแบบว่าเวลานั่งรถกลับบ้านอะไรเงี้ยครับก็จะคอยแม่เปิดเพลงนี้ผมก็ร้องในรถมันอินช่วงหนึ่งเลยครับเพราะว่ามันแบบว่ามันทัชมัน
อ๋อจริงว่า งั้นแลกกันผมให้ป้าฟังเพลงผมละป้าต้องเอาเพลงมาแลกให้ผมฟังถ้าจะแนะนำให้ผมฟังเพลงหนึ่งให้ผมไปฟังเพลงอะไร
เพลงของพิทักษ์ศิลปินของทางใต้อ่ะ
ใครนะ พิทักษ์ เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรกระต่ายไม้จันทร์กระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันคงร่วงลงมาเนี่ยเหรอ
กระต่ายไม้จันทร์ ใช่
กระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันคงร่วงลงมา
ป้าชอบเพลงนี้เหรอทำไม
ชอบ ไม่รู้ความหมายมันดีอ่ะฟังแล้วมัน
เรารู้สึกจรรโลงใจอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เพลงกระต่ายไม้จันทร์เป็นเหมือนคือถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นคือเหมือนเล่นของสูงอ่ะเป็นกระต่ายตัวหนึ่งที่หวังว่าสักวันหนึ่งพระจันทร์ จะต้องมาอยู่ใกล้เขาอะไรประมาณนี้ มันร้องไงนะกระต่ายไม้จันทร์ผมร้องไม่จบ
ไม่ป้าร้องไม่ได้ แต่ป้าชอบฟัง
อ๋อชอบฟังไม่ได้ชอบร้อง
ใช่ค่ะ
อานัทค่ะ
อานัทเดี๋ยวพี่จะลองไปฟังเพลงของอานัทนะ ข้องใจ เอาโทรศัพท์มาดิ อานัท สันลักกยานี่เล่นไหม
ใช่ค่ะ
มันร้องไงมันร้องไงลูก
มีและใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้
เฮ้ย
สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน
เฮ้ย
เป็นขอวอนจากใจของคนที่รักบางงอนจะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้เลย
เฮ้ย
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้
<laughs> เฮ้ย ผมรู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ร่วมกับเพลงนี้ครับ
ตอนนี้ผมอินเพลงสุกิอยู่ของลานดอกไม้
อ๋อ
เพลงที่แปลว่าพระจันทร์
โอเคโอเค โอเค
เก็บเธอเอาไว้ข้างใน รู้สึกแค่ไหนต้อง
ทำไมถึงอยากแนะนำให้เราฟัง
มันเป็น เพลงที่เกี่ยวกับความรักที่มันไม่สมหวัง แต่ว่ามันจบไปด้วยดีก็คือมันเหมือนว่า
อ่า
อาจจะแบบว่าเอ้ยนึกถึงวันวานเก่าๆแล้วเนี่ยมัน happy นะ
อืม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 
แต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าเพลง mood มันฟุ้งๆ
ที่อยากแนะนำให้เราฟังเนี่ยคือชอบส่วนไหนของเพลงมากที่สุด
จริงๆผมชอบตัวนักร้องเขาแบบเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วมันมีพลังตอนร้องใช่ครับแล้วพี่ก็มีพลังตรงนั้นเหมือนกันเลยอยากจะแบบว่าเผื่อพี่ลองไปฟังแล้วพี่แบบว่าชอบร้องขึ้นมาอะไร
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้มาฟัง
เฮ้ยเยี่ยมมากขอบคุณมากแจ๋วมากโอเคเดี๋ยวพี่จะลองไปฟังเพลงอานัทชื่อเพลงสันลักยา ขอบคุณน้องพันธ์นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะกลับไปฟังแล้วก็จะกลับไปให้น้องๆฟังจริงๆเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมหรอกแต่ก็ฟังเพราะรู้สึกว่าจรรโลงบางทีความหมายเพลงอาจจะไม่ตรงกับประสบการณ์เขาเลยอะไรเงี้ยเมื่อกี้ป้าจำไม่ได้เลยใช่ไหมผมร้องว่าอะไรจำไม่ได้เลยใช่ไหม
ชีวิตใช่
แต่ก็ชอบ
ชอบชอบชอบ
โอเคโอเค อ่ะขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับคือจริงๆจะบอกว่าไม่มีเพลงไหนผิดหรือว่าไม่มีเพลงไหนถูกนะครับถ้าจะเถียงกันเรื่องเพราะหรือไม่เพราะเนี่ยเถียงกันอย่างนี้เถียงกันจนตายก็ไม่จบหรอกครับเพราะว่าเพราะของคุณกับเพราะของผมหรือเพราะของคนที่มาเนี่ยก็ไม่เท่ากันแล้วก็ไม่เหมือนกันเพลงมันคือรสนิยมนะครับแต่ละเพลงถูกทำหน้าที่ต่างกันออกไปจะมี
ค่ะ
คำถามที่ผมได้ยินบ่อยๆจากเด็กๆรุ่นนี้ด้วยก็คือ ทำไมเพลงบางเพลงอ่ะดีมากเลยชอบมากเลยแต่ทำไมยอดวิวน้อยจังก็มีหรือแบบบางทีนี่เพลงอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ยอดวิวสูงมากอะไรเงี้ยครับมันก็อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆมันอาจจะเป็นก็รสนิยมของการฟังณวันนั้นด้วยวันนั้นคนส่วนมากอาจจะชอบฟังเพลงแบบนี้เพราะมันเกิดความจรรโลงในจิตใจบางทีคนบางคนอาจจะไม่ได้ฟังเพลงจากความคาดหวังอะบางคนอาจจะฟังเพลงแค่ต้องการความจรรโลงจิตใจเท่านั้นเองฉะนั้นฉันไม่ได้อยากจะต้องรู้ความหมายของมันทั้งหมดฉันแค่รู้สึกว่าฉันชอบเพลงนี้เท่านั้นเองฉะนั้นมันเป็นเรื่องรสนิยมเหมือนกันนะครับฉะนั้นไม่มีเพลงไหนดีกว่าเพลงไหนผมว่าทุกเพลงมีคุณค่าเท่ากันหมดเลยครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะเป็นใครมาแลกเพลงกับใครฟังก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ